สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel และไอทีนะครับ คลิปวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับ แก้ปัญหาที่ว่า Facebook นะครับ ภาษาเปลี่ยนเองนะครับผมโดยที่เราไม่ได้ไปทำการเปลี่ยนภาษาอะไรเลย อยู่ๆเล่นไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็เข้ามา Facebook อีกรอบภาษาเฟซก็เปลี่ยนไปเองนะครับ ก็คือเมนูต่างๆนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอังกฤษ นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับไม่ยากเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ภาษา Facebook เปลี่ยนเป็นภาษาอื่น เช่นจากไทยเป็นอังกฤษนะครับ คราวนี้ต้องการจะ ตั้งค่าให้มาเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นเนาะก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านบนนะครับ มุมขวานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มาที่ setting and privacy นะครับผม แล้วก็ให้เรามาที่ setting ครับ แล้วคราวนี้ให้คุณผู้ชมมาหาคำlanguage and region นะครับผม หรือเป็นรูปโลกนะครับ อันนี้คือภาษานะครับ ให้เราคลิกไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจอันอื่นนะครับ ให้มาอันแรกเลยครับ language for button นะครับ title and other text from Facebook นะครับ ให้เรามาอันบนเลยนะครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เมนูต่างๆ ตรงนี้ก็กลับมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี อีกอย่างนะครับก็คือ มันจะมีให้เป็นภาษาของอุปกรณ์นะครับ หรือ device นะครับ default device อะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาษาของเครื่องนะครับ เช่นเครื่องเราเป็นภาษาเวอร์ชันของภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถมาที่ภาษาของอุปกรณ์ได้เลย นะครับ ก็จะปรับมาเป็นที่ภาษาไทย นะครับ ก็เลือกได้ 2 อย่างครับ ไทยหรือภาษาของอุปกรณ์นะครับผม เพียงแค่นี้นะครับ Facebook โปรไฟล์ของคุณผู้ชมก็กลับมาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วครับ คราวนี้ก็ใช้งานได้ตามสะดวกเลยครับ คราวนี้หลังจากที่ว่านะครับสาเหตุที่อยู่ๆมันก็เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาหรือภาษาอื่นนะครับ เพราะว่านะครับเราทำการอัปเดตเวอร์ชันของ Facebook นะครับ แล้วบางครั้งเรากดปิดไปเลยนะครับ แล้วเรามาเข้าที Facebook เขาทำการอัปเดตเขาก็เปลี่ยนเป็นภาษาเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ หลาย ๆ ท่านเป็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้วิธีการ เปลี่ยนภาษาให้กลับมาเป็นภาษาเดิม หรือภาษาเริ่มต้นที่เราเคยใช้งานก็คือภาษาไทยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มาบอกนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ